เดียวเลยใส่เดียวใส่เดียวใส่เดียว
Who you calling baby, baby?
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโอ๊คแล้วนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิวมิฮอคหกดาว นะครับเท่ๆหล่อเท่เลยครับ มา ผมจะลองวางนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับก็จะยืนเก๊กหล่อ โอ้โห damage เริ่มต้นของผมเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ และใส่ออกไฟ หมื่นสองพัน วิโจมตีแปดระยะห้าสิบก็จะรับจะรับประมาณนี้ครับ อ่าสิ่งมาตัวหนึ่งนะครับมอน หมื่นหกก็น่าจะโอเคอยู่ อืม โอ้โห มันก็แหลกๆดีแฮะ โอเค อัพขั้นแรกใช้เงิน ห้าพัน damage เพิ่ม หมื่นสองพัน ครับ ขั้นที่สองก็ ห้าพัน เหมือนกัน damage ก็เพิ่ม หมื่นสองพัน ขั้นที่สามเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยน skill ระยะเพิ่ม สี่สิบ ลดวิในการโจมตี สอง แล้วก็ เพิ่ม damage ห้าหมื่น เอ้ยใช้เงิน สองแสน นะครับ ลืมบอก มาก็จะจมประมาณ damage ประมาณนี้นะครับ ให้ดู skill ก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะโจมตีแบบ ฟันไปแบบ หลายๆที่เลย มาเอาขั้นต่อไป ใช้หกแสน ตีรวมๆหกแสนสองหมื่นห้าพัน ก็ damage เพิ่มแสนเจ็ด ปึ๊บ อันนี้ก็ยังไม่มีท่าใหม่อะไร ก็เพิ่มอีก อัปเกรดขั้นต่อไปใช้หกแสนห้าหมื่นครับ เพิ่ม damage ห้าแสนสี่หมื่น มาขั้นต่อไปใช้เงินอัพหนึ่งล้าน ถ้าเปลี่ยนด้วยนะ แล้วก็เพิ่มระยะกับวิในการโจมตีลด แล้วก็เพิ่ม damage สี่แสนแปดหมื่น นี่คือขั้นสุดท้ายนะครับ นะครับ ดูท่า โอ้โห โจมตีแรงใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเค มา ช่วง ช่วงนี้บอสเลือด โอ้โห ต้องให้เป็นบอสด้วย เราจะ summon มาสักสิบตัว มาดูกันว่ามิฮอกเหล่านี้เขาจะสู้ไหวไหม โอ้โห อ่า เราจะ แหกมุมกล้องให้ดูนะครับ มาครับ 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 จังหวะนี้ อันนี้เอาไงครับ เอาไงครับ เอาไงครับ จังหวะนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ดูสิ ความแหลก โอ้โห เป็นความแหลกที่ไม่น่าเชื่อถือเลย สามสิบตัวเลือดเท่าไหร่ไม่รู้อะไม่ได้มองแล้ว โห โหท่านผู้ชม มันนัวเนียกันอย่างมากเลย มาเราจะลองวิ่งเข้าไปกัน แค่นี้ก็โคตรจะแหลกแล้ว คอมฉัน วิ่ง ใส่เดียวเลย ใส่เดียว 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 เฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกแหลก